รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
ตะลอนออนทัวร์
ที่จะพาทุกท่านนะคะ ไปเที่ยวชมทุกมุมของประเทศไทยเลยค่ะสำหรับวันนี้เราอยู่กันที่ไหนคะเนท
สมุทรสาครค่ะ เฮ้ย
ไม่ใช่
สาคู
ไม่ใช่
สงคราม เฮ้ย
ถูกแล้ว ใช่แล้วค่ะ เราอยู่กันที่จังหวัดสมุทรสงครามนั่นเองค่ะ เมืองหอยหลอด
ยอดลิ้นจี่
มีอุทยานร2
แม่กลองไหลผ่าน
นมัสการหลวงพ่อบ้านแหลมค่ะ
ใช่
สำหรับวันนี้นะคะ เราจะพาไปช็อปชิมแล้วก็ชมของอร่อยของขึ้นชื่อของจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ
เราก็จะไปกันที่ตลาดร่มหุบตลาดอัมพวา แล้วก็การทำน้ำตาลสด แล้วก็
นมัสการหลวงพ่อบ้านแหลมใช่
น้ำมัน ใช
อัน่นี้ลืมไม่ได้เลยที่สำคัญที่สุด
ใช่
งั้นเราอย่าช้ากันดีกว่า ไปกันเลยดีกว่าอย่างแรกตลาดร่มหุบตามมา
ไปกันเลย
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาถึงร้านหอยดองแม่ใบกันแล้วค่ะ
ค่ะ สวัสดีอะไรคะ ชื่อพี่ว่านนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
พี่ว่านขายหอยดองมานานแค่ไหนแล้วคะ
เมื่อก่อนยายขายค่ะขายมาประมาณ
40 กว่าปีโอ้โห
40 กว่าปี นานนานมากมากแล้วนะคะใช่นาน
ใช่ ของดีจริง
ใช่ของก็ดี
ของไม่ดีเขาอยู่ไม่ถึงขนาดนี้หรอกค่ะ
ใช่ ร้านนี้เขาก็จะมีหอยดอง กะปิ
กะปิ
น้ำปลา มีทุกอย่างเครื่องครัวนี่ จะมีทุกอย่างหอย อันนี้หอยอะไรคะพี่ หอยแครงดอง หอยแครงดอง
อันนี้คือดองทั้งเปลือกเลย
ทั้งเปลือก
แล้วอันนี้เขาดองยังไงอะคะพี่
อันนี้ถ้าเกิดดองก็เราจะเอาหอยสดไปล้างให้สะอาดแล้วก็มา
หอยสดคือหอยแมลงภู่
หอยแมลงหอยใช่หอยแมลง
อ๋อค่ะไปล้าง
ล้างแล้วก็เอามาดองเกลือ
ค่ะ
แล้วหอยดองเราไปทำอะไรได้บ้างคะพี่
เอาไปยำเอาไปตำส้มต
ยำทำส้มตำ
ยำตำส้มตำสารพัด
ำก็เอาไปหลนนะคะ
หลน
อันนี้ครึ่งโลโอ้โหครึ่งโล
เยอะขนาดนี้
เยอะมาก
เดี๋ยวดูโลนึง นี่ค่ะ1 โล
ใช่
70 บาทเท่านั้น
โอ้โห กว่าจะทำยากเราทำเองไม่ได้หรอก
แพงไหม
ทำเองไม่ได้หรอก
ใช่ไหม
ได้ไม่ได้ ว่ากันจะไม่ได้ที่นี่เขามีขายจะทำเองทำไม
เออใช่แล้วก็อร่อยด้วย
ใช่ใช่ ได้แล้วของฝากกลับบ้านไปให้แม่หอยดองต่อไปปลาทู
ปลาทู
ปลาทูขนองปะ
ไม่ใช่ ค่ะนี่ค่ะกลับมาอีกที่หนึ่งนะคะปลาทูแม่กลองค่ะวันนี้นะคะเรามายืนอยู่ที่ร้านป้าชูนั่นเองค่ะ ป้าขายปลาทูมากี่ปีแล้วอะคะ30 กว่าปีขายตรงนี้
30 กว่าปี ว่าที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องปลาทูมาก
ใช่ค่ะป้าหนูเห็นเนี่ยมันมีหลายไซส์หลายขนาดอะ
หลายไซส์ใช่
ป้าขายยังไงบ้างคะ
ไซส์ใหญ่3 เข่งร้อย
สามเข่ง
3 เข่งร้อย
นี่
3 เข่งร้อยเท่านั้นเอง
ตัวเบลเลอร์อ้วน
ป้าของคุณป้าซื้อปลาทูที่นี่บ่อยไหมคะ
บ่อยไหมคะ
โอ้โหป้าอยู่ที่ไหนคะเนี่ย
อ๋อปีหนึ่งมา โอ้โห
โอ้ ลพบุรีแต่มาซื้อปลาทูแม่ของ
มาจาก ใช่มาจากลพบุรี
ของดีจริงๆ โอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะแถมให้
ขอบคุณมากค่ะ ใจดีมาก
ตลาดร่มหุบของจริงรถไฟมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว ค่ะตอนนี้เราก็ได้มาถึงวัดเพชรสมุทรวรวิหารกันแล้วค่ะ
ซึ่งเป็นวัดประจำของคนจังหวัดสมุทรสงครามนั่นเองค่ะแต่ว่าใครไปใครมาหรือว่ามาเที่ยวที่จังหวัดสมุทรสงครามเนี่ยไม่ได้มาสักการะนะคะถือว่ามาไม่ถึงค่ะ
ใช่ ใช่มาไม่ถึง
อันนี้คนแม่กลองเขา confirm มานะคะ
confirm มานะคะ
ใช่
งั้นตอนนี้เราอย่ารอช้ากันเลยดีกว่า
รอช้าเราไปนมัสการหลวงพ่อบ้านแหลมกันดีกว่าค่ะไปเลยค่ะ
ไปค่ะ
วัดเพชรสมุทรวรวิหาร ตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงคราม ในตัวอุโบสถประกอบด้วยองค์หลวงพ่อบ้านแหลม พระพุทธรูปยืนปางอุ้มบาท หล่อด้วยทองเหลืองแบบสมัยสุโขทัยตอนปลาย ภายในโปร่ง ขนาดส่วนสูง 170 เซนติเมตร ประดิษฐานอยู่บนแท่นภายในอุโบสถวัดเพชรสมุทรวรวิหาร ซึ่งเป็นที่รู้กันดีว่าหลวงพ่อบ้านแหลม เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนจังหวัดสมุทรสงครามและคนไทยทุกคน กล่าวได้ว่าหากใครมาถึงเมืองแม่กลอง แต่ไม่ได้มากราบไหว้สักการะหลวงพ่อบ้านแหลมแล้วก็ ถือว่ามาไม่ถึงเลยทีเดียว ช่วงเกร็ดความรู้บายพี่กูรู
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม กลับมาพบกับพี่กูรูรู้ทุกเรื่องกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้พี่กูรูจะแนะนำวิธีการทำน้ำตาลมะพร้าวที่ทำกันมายาวนานของคนแม่กลอง คงอยากรู้กันแล้วละสิว่าวิธีการทำน้ำตาลมะพร้าวจะเป็นอย่างไร ถ้าอย่างนั้นอย่ารอช้ามาดูกันเลย ก่อนอื่นเราต้องเริ่มจากการทำความสะอาดงวงตาล หรือจั่นมะพร้าวก่อน ซึ่งต้องปีนขึ้นไปทำบนต้นมะพร้าวเลยนะคะ โดยใช้แรงงานของคนล้วนๆ จากนั้นก็นวดงวงตาลโดยการแกะมดแมลงที่เกาะงวงตาลออก และรูดดอกออกไป เพราะจะทำให้งวงตาลสะอาดปราศจากแมลง ซึ่งจะทำให้น้ำตาลขุ่นเหนียวขึ้นจ้า โดยการนวดงวงตาลนั้น จะต้องใช้มือนวดเบาๆให้ทั่วจากโคนไปถึงปลายงวง จะทำให้ได้น้ำตาลที่ใสสะอาด จากนั้นเราก็มาล้างทำความสะอาดกระบอกรองน้ำตาล เพื่อให้กระบอกสะอาดไม่มีสิ่งเจือปนใดๆ ที่จะทำร้ายร่างกายเราก่อนจะบริโภคเข้าไปเจ้าค่ะ ต่อมาด้วยการปาดงวงตาล ซึ่งต้องทำกันในตอนบ่ายๆถึงตอนเย็นเท่านั้นนะคะ โดยการปาดบางๆ แล้วแขวนกระบอกเพื่อรองน้ำตาลใสเอาไว้ จากนั้นก็ทำการเก็บน้ำตาลใส ซึ่งเราจะเก็บกันในช่วง 9 โมงเช้าเท่านั้นจ้ะ เพราะมันจะทำให้ได้น้ำตาลที่มีคุณภาพดี หากถ้าเราเก็บช้าหรือสายกว่า 9 โมง อาจจะทำให้น้ำตาลเสียได้ละจ้ะค่ะ หลังจากที่เราได้เก็บน้ำตาลใสจากต้นมะพร้าวแล้ว ต่อมาก็จะเข้าสู่กระบวนการการเคี่ยวตาล ซึ่งเราจะนำน้ำตาลใสที่ได้มากรองด้วยผ้าขาวบาง ตั้งไฟใส่น้ำตาลลงในกระทะ เวลาเคี่ยวต้องช้อนฟองออกด้วยนะคะ เมื่อน้ำตาลเดือดฟองจะยุบลง จนไม่เหลือฟอง จากนั้นก็ยกลงจากเตา แล้วใช้เหล็กกระทุ้งน้ำตาล จะได้น้ำตาลสีเหลืองนวลสวยหอมหวานน่าทานมากเลยทีเดียว หลังจากที่เรารอให้น้ำตาลที่เคี่ยวพอได้ที่แล้ว เราก็มาทำการหยอดน้ำตาลเป็นก้อนเล็กๆ หรือเป็นปึกตามแต่ขนาดหรือรูปแบบที่เราต้องการ ในขณะที่น้ำตาลยังร้อนๆอยู่ เมื่อน้ำตาลเย็นลงจะได้รูปทรงตามที่เราหยอดแบบนี้ละจ้า และเมื่อน้ำตาลเย็นและแห้งลง จากนั้นก็เก็บบรรจุลงถุงพลาสติก เป็นอันเสร็จสิ้นพร้อมขายแล้วละจ้า
พักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในช่วงหน้า เราจะพาไปดูวิธีการทำนาเกลือของคนแม่กลอง ที่ทำกันมายาวนาน จะเป็นอย่างไรต้องติดตามกันให้ได้นะคะ